รัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมได้จัดกิจกรรมอารามอารามสิบวัดและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติภายใต้เทศกาล Thailand Winter Festivals เพื่อขับเคลื่อนและส่งเสริมให้อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของไทยให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางรวมทั้งได้จัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่แก่ประชาชนตามนโยบายของรัฐบาลเช่นทุกปี นับเป็นสิริมงคลยิ่งของการเข้าสู่ศักราชใหม่ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ได้ประทานไฟพระฤกษ์เพื่อเชิญไปถวายแด่เจ้าคณะจังหวัด จัดพิธีสวดมนต์ข้ามปีทั่วประเทศ การจัดกิจกรรมในส่วนกลางได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ข้ามปี ณ วัดอรุณราชวราราม วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม และวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์รวมทั้งจัดให้มีพิธีตักบาตรรับปีใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับรุ่งอรุณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในประเทศได้เชื่อมโยงการจัดกิจกรรมกับวัดศาสนสถานทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศและสวดมนต์ข้ามปีผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆให้ประชาชนได้ร่วมสืบทอดพระพุทธศาสนารักษาประเพณีอันดีงามอย่างปลอดภัยนอกจากนี้ยังได้ร่วมกับจังหวัดที่มีชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน สิบเจ็ด จังหวัดจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีอาเซียนในต่างประเทศร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวัดไทยและวัดฐานพระพุทธศาสนาในต่างประเทศทั่วโลกจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีจำนวน แปดสิบเจ็ด แห่งใน สามสิบเอ็ด ประเทศให้ประชาชนที่สนใจร่วมสวดมนต์ข้ามปีได้จากทั่วทุกมุมโลก ในส่วนขององค์การทางศาสนาได้จัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ตามหลักศาสนบัญญัติของศาสนาภายในศาสนสถานของตนเอง นอกจากนี้ยังได้จัดทำเว็บแอปพลิเคชันสวดมนต์ข้ามปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่มวัยสามารถเข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีและเรียนรู้ธรรมะผ่านช่องทางออนไลน์อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม การจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีในปีนี้ได้มีการบูรณาการจากทุกหน่วยงานตลอดจนทุกจังหวัดทุกภาคส่วนทั้งในประเทศและต่างประเทศซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีโดยพบว่ามีวัดและศาสนสถานจัดกิจกรรมทั่วประเทศจำนวน สองหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบเก้า แห่งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งระบบออนไซต์และออนไลน์จำนวน สิบสองล้านหกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด คน กิจกรรมเสริมสิริมงคลภายใต้เทศกาล Thailand Winter Festivals เป็นการส่งเสริมให้ประชาชนใกล้ชิดหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาและได้เพลิดเพลินไปกับความวิจิตรการตาของการประดับไฟยามค่ำคืนทั้งได้สืบสานรักษาต่อยอดศิลปวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาติรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยความเป็นสิริมงคลแห่งชีวิตตลอดปี